มามีกินอันนี้ได้ไหมคะกินอันนี้ได้ไหมคะ
ป๊าป๊าป้อนอาหารมามีได้ไหมครับ
ได้ ได้
ไม่ได้หรอ
พ่อหนอมแก้มป๊าป๊านะถ้าแม่ไป
ตีนะแม่ตีนะ ไม่ให้ไม่ให้
พ่อหนอมนะ
หวงหวง
เอาป้าออนกอดป๊าป๊าดีกว่า
อ่ะพี่เจสอนน้องหน่อยเป็ดเดินยังไงนะเป็ดเดินยังไง อ๋อเป็ดเดินอย่างนี้โอ้โอ้
มองกล้องหน่อยครับ
อุ้ยสาวมา
สาว มองกล้องหน่อยสาวมาก
สาวไปแล้ว มามีพามาไหนเนี่ยวันนี้
พามาร้านน้องเนียบชื่อร้านอะไรนะ
ซินซิน
ซินซินหรอ
ซินซิน
สวัสดี
สวัสดีครับ ร้านออกเสียงว่าซินซิน
ชื่อร้านอะไรนะคะซิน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 
อ้าวพี่เจหายไปไหนเนี่ย
อยู่นี
อยู่นี่เนาะ
่
วันนี้แม่มาพามาทานอาหารเหรอแม่พามาเปลี่ยนบรรยากาศทานข้าว
นาเนียบนาเนียบพามา นาเนียบเปิดร้าน
นี่ไงน้ำพุน้อง เห็นไหม
แม่นี่เจ้าของร้าน
ใช่ป่ะ
โอ้ยนี่เจ้าของร้านหนู
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือเจ้าของร้านตัวจริง
ชื่อน้องเทมหรือน้องเทมนะคะ
น้องเทมอันนี้น้องพีเจ
พี่เจนี่
อ้
พี่เ
น้อง
าว
จน้องคะ
พี่เจนี่น้องลูก
พีเจ อุ้ยมีเด็กจะมาดอยกล้องครับ มีเด็กจะมาดอยกล้องอาพุธแล้
เออเขาจะทำทูจ้าแล้วนะเขาทูจ้าแล้วนะ
ว ทูจ้าหน่อยสวัสดีครับ อันนี้พีเจ อันนี้น้องเทมพีเจเป็นรุ่นพี่ โอเค ใครอ่ะน้องจูงมือใครอ่ะไปกับป๊าป๊าไหมครับ ไป อ๋อมาอยู่กับป๊าป๊าเนาะอ่ะปล่อยมือพี่อิงอิงก่อน ปล่อยมือพี่อิงอิงก่อนไม่ปล่อยเลยเหรอ จับมือพี่อิงอิงยาวเลยเหรอลูก อ๋อน้องจะอยู่กับพี่อิงอิงยาวเลยใช่ไหมแล้วป๊าป๊าล่ะ ให้ป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ คืนนี้น้องจะนอนกับใครครับเนี่ย อ๋อนอนกับป๊าป๊าดู
คือเนียบค่ะ
ทุกคนครับที่ที่สวยงามที่นี่นะครับอยู่ตรงเส้นรามอินทราจะบอกว่า
เรียบทางด่วนเรียบทางด่วนรามอินทรา
เรียบทางด่วนรามอินทรานะครับจะบอกว่าเราขับรถผ่านตอนแรกเราก็ไม่รู้แต่เราเห็นว่าตรงเนี้ยน่าจะมีร้านอะไรเจ๋งๆเกิดขึ้นใช่ไหม
อ่า
แล้วพอผ่านเวลาไปไม่นานก็จะมี
ก็ขึ้นมาจริง
น้องที่เรารู้จักคนหนึ่งก็คือ
ๆเนียบน้องที่น่ารักมาก
น้องเนียบ น้องเนียบก็คือเจ้าของวอเตอร์ไซค์นะครับพี่เนียบตรงเนี้ยมันคืออาณาจักรที่เรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ มันคือ The Ground ค่ะพี่พูนแล้ว
อ่
อ่าฮะ
มันก็จะแบบมีรวมทั้งร้านอะไรนะ
า
ร้าน brunch ใช่ไหม แล้วก็ชาบูปิ้งย่าง
อ่า
ร้านกาแฟ
ค่ะ
แล้วก็ค็อกเทลบาร์
ค่ะ
ว้าว
อัน เนี้ยมันอยู่ในคอนเทนต์นี้ได้เลยนะพ่อ
อะไรอ่ะ
ของกินอร่อยใกล้บ้านฉัน
เออใกล้จริง
แต่
เออใกล้จริง 5 นาที
ใกล้จริงใกล้จริงว่า
ซึ่งวันนี้เราจะมาทาน
หลายร้านมาก
ซินซินกัน
ใช่
ซินซินนี่เป็น
brunch to dinner ค่ะ
brunch to dinner นะครับ
มันก็คือจะเป็นอาหารแบบอิตาเลียนฝรั่ง
ใช่พาสต้าฝรั่งมี open sandwich มีอาหารเช้า
นี่คือลูกชายของพี่เนียบนะครับก็คือน้องอะไรครับน้องเทมร้อนไหมลูกมามีพามาตรวจมามีพามาตรวจ
น้องเทมเราไปตรงไหนดี
The Ground
น้องเทมต้องอดทน
ไปตรงไหนชี้ดิลูกชี้ดิ
โอเค
อาชี้
ไปไหนคะชี้ไปตรงไหน
ชี้ไปไหนตรงไหนดีคะ
น้องเจมจะไป
อ๋อ
นั่นเนี่ยเห็นไหม
อ๋อไปตรงนู้นอ่ะไป
ชี้ชี้น่ารักเป็นร้านชาบูที่แบบ เพดานสูงเวอร์ และดีมาก มันดูโล่งโปร่งสบายแล้วก็มี
ใช่นั่นอันนั้นคือคอนเซปต์
ห้อง private ด้วย
อ่าฮะครับ
อย่าถามว่าแปลว่าอะไร
มีทั้งชาบูมีทั้งปิ้งย่างใครใส่เนื้อนะครับเมื่อกี้นี้แอบคุยกับเนี้ยบมาแล้วนะครับคุณเนี้ยบบอกว่าเขาจองอะไรนะ
เฮ้ย
เขาจองวัวมาทั้งตัวจากญี่ปุ่นอันนี้เรื่องจริง
จองมาเป็นตัวตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการจองเป็นตัวมันจะทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้แบบสูงมาก
ใช่ ไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็ได้เนื้อที่มีคุณภาพ
โอ้โห
เพราะว่าเราเหมือนเหมาฟาร์มที่ญี่ปุ่นจดสัญญาจริงจังนะแต่เนี้ยจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่ว่าที่นี่ก็มีหมูมีอะไรด้วย
มีหมูอร่อยเหมือนกันหมู
หมูก็อร่อย
โอเค
อร่อยหมูอร่อย
หมูก็คุโรบุตะ
เอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวสัญญาว่าจะมารีวิว
มาลองรีวิวที่นี่
ชาบูกับปิ้งย่างที่นี่
อุ้ย แม่ขอจองห้อง private เลยได้ไหม
นี่ทุกคน
น่ารักมาก
4เตาไปเลยแบบเชื่อมห้องถ้าเกิดใครสมาชิกเยอะ อุ้ยตรงนี้น่ารักมาก ตรงนี้คืออะไรครับคุณเนี้ยบ
น่ารักเนาะนี่คือร้านกาแฟชื่อ Bean Boys ค่ะ
อ้าว
แม่แล้ว
น่ารักที่สุด
คนสวยคนนี้คือใครครับเนี่ย
คือคนจ่ายเงินโครงการนี้
พูดจาน่ารักอีกแล้วพูดจาน่ารักอีกแล้ว
อ๋อคน
แบบนี้ครับ
ป๊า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 ก็คือไม่ยิ่งหย่อนเลยนะคะอายุขนาดนี้ขนาดนี้เนี่ย
แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ต้องแบบนี้ครับ
อายุขนาดนี้อะไรนี่เพิ่งจะ45เองป้าดูดิแข็งแรงขนาดนี้
แน่นอนชัวร์เลย 40
40
อ๋อสิ
40 นี่รุ่นพี่ผมปีเดียวเองนะป้า
ที่นี่แสงดีมากมันเหมือนแบบเบาหน้าแล้วแบบหน้าแบบฉ่ำมากอะค่ะ
แสงดีมาก
เขาคำนวณ
คุณพ่อ
เราวางไว้เนี่ย
แสงมา
ครับ
มันคือ ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้ ตรงนี้แดดจะลงตอนบ่าย
อ๋อ
3เห็นไหม ไม้เอ็นต้นนี้แบบ
ไม้ต้นนี้แบบน่ารักมันเก๋อะ
ตอนนี้ 80,000 กว่า
ค่ะ
80,000 กว่า
80,000 กว่า
ครับป้าไม่บอกผมผมได้ 75,000อ้าวพี่เป้สวัสดีครับคิรินสวัสดีครับ
80,000 กว่า ไม่
ไฮ ตอนนี้คุณอยู่ใน The Ground นะครับนี่คือโซนของร้านกาแฟบินบอยสั่งเครื่องดื่มก่อนได้ คิริน กาแฟดีมากที่นี่
เหรอ
อยากให้ลอง
เอาดิ
ต้องคนก่อนดื่มนิดนึงนะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนอันนี้หอมหมื่นลี้ เป็น signature นะครับของบินบอยเมื่อกี้นี้บาริสต้าแนะนำมานะครับ
อร่อย
ซึ่งปกติบะหมี่ไม่กินกาแฟ
แต่มันหอมมาก
มันหอมใช่ไหมรสชาติเป็นไงรสชาติ
ไม่ขมสำหรับคนแบบไม่ได้กินกาแฟประจำ ดี
หอมมากเลยอ่ะ
ดี
ตัวนมที่เขาไป infuse แล้วก็มีส่วนผสมของชาด้วยนะครับมันก็เลยหอมมากอันนี้หอมมากนะ
หอมหมึงหมึงลีเลย
เฮ้ยพี่เป้ลองได้นะอันนี้
หลง พี่ออนก่อนเลย
หมึงลีนะ
มันเป็นหอมหมื่นลี้อบแห้งอะค่ะ มาโรยเป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้เป็นดอกไม้โอเคจากบีนบอยนะครับเราทะลุมาตรงนี้คืออะไรฮะพี่เนียบ
อันนี้เป็นค็อกเทลบาร์ชื่อทูราสนะคะ
นี่ให้ดูนะทูรัสตรงนี้
อันนี้คือเป็นร้านที่สี่
ที่ 4 ที่อยู่ในเดอะกราวอันนี้ยังไม่เปิดแน่นอน
อันนี้ยังไม่เปิดค่ะ
อุ้ย
ให้ลองเดินดู
มามีทูรัสคิรินทูรัสเป็นที่ของเรา
มาได้เลยนะใกล้บ้าน
ตายแล้ว
ซึ่งวันนี้ที่เรามาเนี่ยคือพี่ๆเขากำลังเซตระบบอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามาเดอะกราวหลังจากที่เรา brunch เสร็จ หรือกาแฟเสร็จนะฮะหรือว่าชาบูปิ้งย่างเสร็จปิดท้ายตรงนี้ก็ได้ พี่เป้ลงไปยืนตรงกลางหน่อยดิ
ตอนนี้เราโปรโมทเหมือนเราเป็นหุ้นส่วน
ทำไมอ่ะ
ไม่จะได้ดูว่า
ทำไมอ่ะ
คือทุกร้านน่ะ สามารถ take view สวนตรงกลาง
จากตรงนี้เหรอแต่ตอนนี้ร้อนมากเลยนะพ่อ
ได้เลยใช่
พ่อจะหลอกให้ผมลงไป <laughs> ดูอะไรที่มันร้อนๆใช่ไหมคือตรงนั้นน่ะร้อนมากเลยนะพ่อพระอาทิตย์ลงหัว โอ้แต่บรรยากาศดีมากดีมากน่ามาโดนมากเปิดเมื่อไหร่นะเปิดเมื่อไหร่นะ
อ่าฮะ วันที่1 เมษา
1 เมษาเริ่มต้น
ซึ่ง วันที่คลิปที่เรา on น่าจะ
หลังจากที่เขาเปิดใช่ไหม
เปิดแล้วแหละใช่ครับ
ก็อยากให้มาโดนกันนะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งที่ใหม่ที่
ครับ
เหลือเกิน
ฮะ
บอกเลยว่าที่นี่มากครับผม
ต้อนรับสู่ซินซินนะครับ บรันช์เปิดใหม่ ตอนนี้ก็คือพออาหารมาแล้วเป็นสไตล์เดิมนะฮะ
สไตล์แม่เหรอ
เน้นกินไม่เน้นรีวิว
รีวิวเลยจ้านี่ฮะให้รู้ไปเลยว่า
ไหนจ้าไหนจ้าสักครู่ค่ะ
ให้รู้ไปเลยว่านี่คือร้านซินซินนะคะ
อ่าฮะน้องลืมป๊าป๊ากับมาม้าไปแล้วเนี่ย
มันเยอะแบบนี้ลืม
อิงอิงเป็น the แบกนะครับ
พ่อกับแม่สบาย
อิงอิงกลายเป็นพี่เลี้ยงไปแล้วเพราะว่าพอเจอสาวสวยปุ๊บเขาก็จะแบบผละป๊าป๊ากับมามีออกมาให้อุ้ยเมนูใหม่มาให้หน่อย
หนึ่งตัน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 
คิรินลองชิมเนื้ออันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ได้จ้า
วากิวบีฟเพราะว่าน่าจะเป็นคิรินนะที่ได้กินอยู่คนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
ใช่
อืม
เป็นไง
มันเป็นยังไงอ่ะไม่บอกไม่ถูก ขออีกนิดนึงอ่ะ
อ้าวเป็นไงเป็นไงรสชาติ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้แสง
อร่อย
ใช่ไหม
มันแบบเหนียว หนึบหนึบนิดนิดแบบแต่เบาไม่หนักอ่ะ
แสงมันเข้า
อ้าว
นี่ฮะกระหล่ำ
เวลากินอะไรได้บ้าง
ดูหน้าตาน่ากินมากเพราะว่านี่คือสายผักเป้สายผัก
ซึ่งมันเผ็ดนะเขาไม่เผ็ดหรอ
กำลังดีเลยฮะรสชาติดีแต่ว่าผักเนี่ย
เหมือนเขาแบบ
สุกกำลังดี
ตุ๋นทั้งต้นอะ
แล้วก็ด้วยซอสที่เขาเนี่ยราดมาเนี่ยรสชาติดีมากบอกเลยดีมาก
ส่วนผมนะครับ มาคนเดียว เมียไม่ได้มาด้วยไม่เป็นไร ถ่ายเองกินเองก็ได้ ไอเราก็หวังว่าเมียจะปงจะป้อนอะไรเงี้ยไม่มี
ทำอะไรคะ
อืม
เขาบอกเขาจะมาสวีทกันไม่ใช่เหรอ
ขนาดพูดขนาดนี้เขายังไม่สนใจเลยนะครับ
อะไรอะไรอะไรเมาอะไรฉัน
1
2 3
ช็อต feel ไหม
ไม่ใช่มันเป็นส้มกลางไง
อ๋อเราก็นึกว่าแบบ แม่จะป้อนอะไรอย่างเงี้ย ที่เหลือคือหน้าที่เรานะครับคือพาเข้าปากเองอุ้ยป้อนมามีดีกว่า ป๊าป๊าป้อนอาหารมามีได้ไหมครับ
ได้ ได้
ไม่ได้หรอ
ได้ไหม
ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
ได้เลยอ่ะ
แล้วมามีป้อนป๊าป๊าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วพี่เจป้อนป๊าป๊าได้ไหมครับ
ได้
ได้เนาะ แล้วป้อนพี่อิงๆได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ได้เอาไหนป้อนจิมีอะไร ป้อนปุ๊บเข้าปากปั๊บ
เขินเหรอ เขินเหรอ อันนี้ตลกตลกเนียนๆเงียบพี่เจขอมา
ทำไมได้เลยคะ
น้องขออะไรนะครับสวัสดีนะเนียบก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
อ๋อสวัสดีแล้วโอเค แล้วน้องขออะไรมามีนะครับขออีกทีได้ไหมครับ
อันนี้เลย
อ่ะขอใครน้องขอใคร
ขอมิ มามีกินอันนี้ได้ไหมคะกินอันนี้ได้ไหมคะ
มามีได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ให้กี่ชิ้น พี่เจเอากี่ชิ้นครับ หนึ่งแบ่งนาเนียบได้ไหมครับแบ่งนาเนียบได้ไหม
แบ่งน้องได้ไหมแบ่งน้องได้ไหมน้องนอนอยู่อ่ะ
มันคือพาสต้าวอดก้านะครับ
มีไส้กรอกหมูด้วยจ้า
มีใครจะตักเผื่อไหมนะมีใครจะตักเผื่อไหมนะ
ถ้ามาวาลิพร้อมอ่ะบอกแม่ได้ยัง
มือหนึ่งถือกล้องเนาะมือหนึ่งก็ต้องตักเองเนาะ อร่อยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
เผ็ดนะเผ็ดนะเผ็ดนะมี
หรอไม่รู้สึก โอ้ยอร่อย
ก็เอาทาทั้งหน้าเลยนะคะ
โอ้น้องสนุกมากเลยครับ
เขาบอกหน้าตรงที่จุดๆแล้วก็ทาทั้งหน้ามีความสุขมาก
เราอยู่กับสาวเนาะอารมณ์ดีอ๋อ
ต่อหน้าป้าถามต่อหน้า
ไหนเรียกพี่สิพี่สาวครับพี่สาวครับ
เจ้าครับ
ชื่ออะไรครับ
พี่สาวชื่ออะไรครับ
โอ้โอ้
อันนี้อะไร
น่าจะเป็นพิซซ่าแซลมอนแล้วก็มีปลาหมึกป่ะ
มีแม่ป้อนเหรอ พี่เจ มามีป้อนพิซซ่าป๊าป๊าได้ไหมครับ
นี่ครับดูหนาเนี่ย
หนึ่งคำหนึ่งชิ้น ว้าว
ซึ่งเราสามคนกินไม่ไล่อ่ะ
ใครจะได้ชิมเนาะ
เอาลงทำไมเนี่ย
เหรอลูก
บอกให้พี่เจปลุก
ละลาย
อะไรนะ
ละลายในปากเลย
ละลายในปากเลย
ละลายเลย
ละลายหมดเลย
วืบเลยเหรอ
เลย
นี่มัน
สุดไม่มีหมดแล้ว
เป้มีคำถามครับ
ครับ
ซินซินแปลว่าอะไรครับ
ถามใครเนี่ย
ถามนี่สิครับคนนี้สิครับ
คุณที่คิดว่าซินซินเนี่ยคงน่าจะมาจากแบบ ซินเซียอะไรอย่างเงี้ย
ภาษาจีนเรานึกว่าภาษาจีน
เออ
แต่ดูร้านสิครับ
เปิดร้านขนาดนี้
แล้วดูร้าน
ภาษาจีน
จีนตรงไหนล่ะครับ
เป็นตัว C
ตัวซี
มันคือซินซินเหมือนแบบว่าเชียร์ชนแก้ว
ชนแก้ว
แม่ซินซินเอาพ่อซินซิน
ซินซิน
ไปแล้วนะเดี๋ยวป้าออนไปหาวันที่25พรุ่งนี้ป้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอไฟป้าออนเนี่ย
โอ้ยเมินแล้ว
ป้าออนหอมแก้มป้าป๊านะถ้าไม่ไอไฟ
ตีนะแม่ตีนะ ไม่ให้
ป้าออนหอมนะ เอาป้าออนกอดป้าป๊าดีกว่าไอไฟป้า
ดีว่ามันต้องพกกล้องใหญ่เนาะเท่าไหร่นะ40,000ก็ราคาเท่ากล้องใหญ่เลยตัวเล็กนิดเดียว
เป็นยังไงพ่อ
ไม่น่าเชื่อว่าเข้ากัน โอ้ด้วยราดด้วยซอสโกจูจัง แล้วสีเขียวนี่คืออะไรนะสปาเกตตี้เพรสโต้ กินด้วยกันเข้ากันมาก
อร่อยมากอร่อยจนกัดปากตัวเองเลย
จริงเหรอ
แก๊งเด็ก
ไม่ละ ยืนล้วงกระเป๋าเลย
ๆบอกน้องเทมมาเดินเล่นกัน
โอเคนี่ไงน้อง
โอ้น้องโอ้น้อง
โอ้ยมามุดอะไรเนี่ย
อะไรพี่เจบอกน้องเทมลงมาเดินเล่นกัน
เดินเล่นกัน
เทมเล่นกับพี่หน่อย โอ้โห จับเบาๆ อ๋อคนนี้จะอุ้มน้องโอ้โหน้องเทมไม่น่าจะอุ้มพีเจไหวมั้งครับเนี่ย
เอ๊ะนั่งยองๆยังไงนะนั่งยองๆทำยังไงนะ
โอ้โห พีเจไหนเป็ดเดินยังไงเป็ดเดินยังไงเดินให้เวลาดูหน่อยเร็ว
เวลาพี่เจเดินท่าเป็ดดูสิเวลาทำได้ไหม
โอ้โหเป็ดเดิน อ่ะพี่เจสอนน้องหน่อยเป็ดเดินยังไงนะเป็ดเดินยังไง อ๋อเป็ดเดินอย่างนี้ โอ้ มาแล้วโอ้น่ารัก อ่ะเดินยังไง โตขึ้นเป็นเพื่อนเตะบอลกันนะลูก
เดี๋ยวว่าใกล้กันมากเลย
จับเบาๆจับเบาๆน้องเทมเข้ามาแล้วครับ มีลูกทันใช้กันทั้งคู่นะครับ
มองกล้องหน่อยครับ
อุ้ยสาวมา
มองกล้องหน่อยสาวมา
สาวไปแล้ว จะปิดคลิปกับลูกๆไปแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้คือ
เป็นจัตุรัสเทียนอันเหมิน
Terrace ตรงกลางระหว่าง 4 ร้านนะครับของ
ครับ
The Ground
ตรงนี้คือซินซิน
ซินซิน
ด้านนี้เป็นมาวาริ
Bean Boys
นะครับ Bean Boys
อันนี้เป็น
บาร์
Terrace
ใช่เหรอใช่เหรอใช่ไหมผมลืม
น่าจะใช่มั้ง
อะไรที
เออ
Terrace
ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยชื่นชอบ Waterside นะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นเจ้าของเดียวกันแล้วก็มีครบจบ
ในที่เดียวเลย
ในที่เดียวเลยอ่ะใครอยากมานะก็คือ มาหาป๊าป๊าไหม
ก็คือสมมติเรามาจากเส้นรามอินทรา
ครับ
นะฮะมุ่งหน้าไปทาง
เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์นะครับ
ก็อยู่ซ้ายมือเลย
ซ้ายมือมาได้แป๊บเดียวเองว่าอยู่ตรงไหนนะครับยังไงก็แวะมารับรองว่าถูกปากถูกใจนะฮะแล้วก็มีความสุขแน่นอนนะ โอ้โห